I said I got this, none of this radio pop shit. I dropped this, turning back the clock to rock shit. I cop it, said knock knock, I'm on this. I'm hot bitch, like a hot bitch. I lock in, I got this. Radio drop this, hot shit, just watch this. I fucking promise, too lit, do not miss your chance to cop this. Will you capture it or just let it slip? Oh, they say I wanna be in, cause my rap is tight. But really they just give a fuck that I ain't black and white. I'm not anyone else, man, I'm one of a kind. So sit back, relax, and listen one more time. I said I got this, none of this radio pop shit. I drop this, turning back the clock to rock shit. I cop it.
เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับผมลุงเฮียบ Studio เหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับก็มากันในตัวละครนะครับดาบนะฮะซึ่ง สำหรับวันนี้นะครับลุงเฮียบก็จะมาสอนนะครับผู้เล่นใหม่นะครับที่เข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ RANINTER นะครับแล้วว่าพอเลเวลตันแล้วเนี่ยไม่รู้จะอัพสายยังไงนะครับวันนี้ลุงเฮียบก็จะมาแนะนำสายที่เป็น meta อยู่ในตอนนี้นะครับซึ่งอันดับหนึ่งนะของเซิร์ฟเวอร์เขาก็เล่นสายนี้อยู่เหมือนกันนะครับที่จะเป็นดาบนะชื่อว่าฟูโตนะครับตัวนี้เลย นะครับที่ใช้อาวุธเนี่ยเป็นดาบ POW นะครับบวก8นะครับสำหรับใครที่ชอบสายดาบก็ ดูแนวทางการอัพ skill ได้นะครับว่า skill เนี่ยอัพยังไงโอ้โหของแม่งโหดจังวะ <laughs> อ่ะนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ ไม่ได้มีของไม่มีเลยนะแบบมาถึงเวลจากที่ดูคลิปลุงสอนเก็บเลเวลไปตั้งแต่เลเวล1ถึงเลเวล220นะครับก็ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไปเก็บเวลอยู่โตนะครับไปยืนดูดจนเลเวลตันแบบไม่ทำภารกิจเลยนะครับจะมี status อยู่ที่ 660 นะครับโดยประมาณ นะครับถ้าเกิดคุณไปไล่ทำภารกิจจนครบนะครับ3โรงเรียนนะครับของตัวลุงเนาะตัวธนูลุงมันจะมีอยู่727นะครับซึ่งมันขาดอยู่อีกประมาณเยอะอยู่นะ50กว่าแต้มเลยนะ50-60 แต้มได้เลยนะ60กว่าแต้มนะครับก็ ถ้ามีเวลานะครับก็ไปไล่ทำภารกิจซะให้หมดนะครับเพราะว่ามันก็ได้เยอะเหมือนกันนะพวกภารกิจที่ได้แต้ม status ครับอย่างพวกเนี้ยเนี่ย ได้6แต้ม12แต้มอะไรเงี้ยอันนี้ก็27แต้มแล้วเนาะ อันนี้อีก2ก็จะเป็น30นะครับถ้าไปไล่เก็บทุก quest จริงๆอ่ะมันจะได้อยู่มาอีกประมาณ60แต้มนะครับก็ไปพยายามหาไล่ quest ดู นะเพราะว่าตัวลุงสามารถไล่ได้นะถึง727นะครับถ้า max status จริงๆอ่ะที่ลุงลองทำ อ่ะวันนี้นะครับก็จะมาสอนเรียน skill เบื้องต้นนะครับว่าสำหรับดาบสายเนี้ยนะครับ POW DEX นะครับ อัพ skill ยังไงบ้างแล้วก็ต้องเตรียมของอะไรบ้างนะครับเบื้องต้นนะอันนี้สำหรับลุงแบบว่ามาแบบรีบๆนะไม่ได้เตรียมของมาถึงกับครบอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่า เราไม่มีเวลาหานะก็อยากมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น ก็ ที่ขาดไม่ได้เลยครับก็จะเป็นสร้อยนะครับ220 อันนี้นะครับซึ่งสามารถซื้อได้ใน shop แล้วนะครับปัจจุบันนี้ จะลงทุนทำตัวก็แนะนำให้ซื้อทั้งทีนะก็ซื้อให้ครบเซตไปเลยนะครับของโกงนะมันก็จะมีเป็นสร้อยนะครับแล้วก็แหวน2วง ซึ่งถ้าคุณผู้ชมนะครับไปทำภารกิจนะไปทำภารกิจเอาแหวนเนี่ยคุณก็จะได้มา1วงนะที่เป็น210นะครับแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่ทำยากนะคุณผู้ชมเวลาเราเลเวลมาตันใหม่ๆเนี่ยเราไปไล่ quest เนี่ยเราไม่มี skill ไปตีมอนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าอย่างยากลำบากครับ ถ้ามีทุนหน่อยนึงลุงแนะนำให้ไปหาซื้อนะกับพ่อคงพ่อค้านะครับเนี่ยมันก็จะสามารถมาซื้อได้ครับเป็น item เพิ่มสถานะ ไหนวะแถวๆนี้แหละนี่ status เนี่ยครับ10 อันนี้นะ ก็จะมีเป็นส่วนของอ้าวกดไปแล้วมันจะมีเป็นพวกของหน้ากากครับหน้ากากลุงก็ซื้อมาแล้วเราจะรี POW DEX ก็ซื้อแค่2สายพอ POW กับ DEX ครับ อันนี้2อันลุงลองรวมให้ POW DEX นะครับ2อันนี้นะแล้วก็สร้อยนะครับสร้อยก็คือสร้อยอันนี้เนาะลุงก็ซื้อไปแล้วนะครับ199แล้วก็จะเป็น แหวนอีก2วงนะครับแหวนไหนวะนี่แหวนนี้นะ ใช่ป่าวะลองดูดินี่ใช่นะ2วงนะครับก็ซื้อไป ก็จะอยู่ประมาณ475นะครับไปซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าก็ลดไปอีก 20% เนาะ20หรือ30วะจำไม่ได้แล้วนะก็ลองไปติดต่อดูนะครับของโกงเฮ้ยอ่านขาดนี่อันนึงครับ2อันนี้แป๊บนึงนะ ก็จะมีหูอีก2อันปึ๊บปึ๊บ POW กับ DEX ครับก็จะอยู่ประมาณ550 point นะก็ไปลดเปอร์เซ็นต์มาก็ เหลือไม่เท่าไหร่นะครับก็ ไหนๆจะรีแล้วนะครับสำหรับสายที่ว่ามีทุนหน่อยนะก็จัดแบบนี้เลยนะครับลุงว่ามันคุ้มค่าดีกว่าเราต้องไปนั่งหาของโกงต่างๆมาจนครบนะซึ่งของโกงพวกเนี้ย มันสามารถทำภารกิจได้ก็จริงนะครับแต่อันเนี้ยต้องเล่นกิจกรรมนะต้องเล่นกิจกรรมเก็บเหรียญจนกว่าจะได้นะครับใช้เวลานานมากแต่ G เขาเปิดมาให้คุณมาซื้อตรงนี้ได้ ก็โอเคนะครับได้ status ถือว่าคุ้มเลย20 status นะเยอะมากอันนี้อีก30แค่ของโกงพวกนี้เราก็ได้มาถึง80แล้วครับแต่อย่างละ80ถือว่าเยอะมากคุณผู้ชม อ่ะก็รวมๆดูนะครับทุนดูแต่ว่าถ้าให้ดีกว่านี้นะครับคุณผู้ชมครับคุณต้องไปหาอาวุธที่เป็นธาตุรุนด้วย อย่างเช่นดาบ POW ธาตุรุนแรงเนี่ยมันจะโกงได้อีก5แล้วก็ดาบ DEX ที่เป็นธาตุรุนแรงเนี่ยก็จะโกงได้อีก5แต่สำหรับตัวนี้ลุงไม่มีนะก็คือไม่ต้องใช้นะครับข้ามไป เอาเป็นว่ารู้กันนะฮะไปหาของโกงมา พวกของโกงก็หาได้นะครับตามเซิร์ฟนี่แหละก็ไปเดินดูในตลาดนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นแบบสุดจริงๆนะอันนี้ก็จะเป็นแนวแค่แนวทางเฉยๆว่า จะสามารถอัพ skill ได้ไหม เท่าที่ลุงมองนะครับตัวเนี้ย ถ้าอัพ skill ครบแล้วจริงๆนะครับอัพ skill พวกที่ว่า damage ของ DEX ของไอ ของพาวครบแล้วจริงๆอ่ะมันจะแต้ม status อ่ะมันจะเหลือเป็นร้อยแหละครับมันจะต้องเอาไปลงเลือดอยู่ดีนะครับสุดท้ายมันจะต้องไปลง status ที่เป็น STR ซึ่งไอ้ status ที่เป็น STR เนี่ยที่ลุงเกริ่นไว้ตอนช่วงแรกก็คือเดี๋ยวเราก็ไปไล่ทำ quest ทุกอย่างให้เสร็จเลยเราลง skill ไปก่อนแล้วถ้าไปทำ quest ไล่ quest ให้หมดแล้วเอาที่ลงจากได้จาก quest status เนี่ยมันก็เอามาลงที่เลือด ประมาณนี้นะครับ concept ของลุงก็ไม่ยาก ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูการอัพ skill เลยครับสำหรับผมนะครับลุงคิดว่า skill พาวนี่ควรจะมาก่อน นะครับเราก็จะมาเริ่มไล่เรียน skill กันของพาวนะคุณผู้ชมนะ อีกอย่างหนึ่งนะครับปัจจุบันนะครับเงิน M ในเซิร์ฟก็อยู่ประมาณ 45-50 บาท นะครับก็ถ้าจะรีจริงๆก็ต้องมีเงินในกระเป๋าอยู่ประมาณ 1,000 นะก็รวมพวกค่าของโกงกับเงิน M ที่ต้องไปหาซื้อมานะครับหรือว่าคุณจะฟาร์มก็ได้แต่ว่าเราไม่มี skill ไปตีช่วงแรกมันหายากอยู่แล้วนะครับก็แนะนำให้ลงทุนไปก่อนนะครับก็ประมาณ 1,000 นะลุงมองว่ามันไม่แพงนะสำหรับตัว เราไปซุ่มเก็บเวลมาแล้วนะก็ถ้ารวมค่าทรงค่าสร้อยก็ระยะหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณขยันขยัน 3 วันคุณตันได้อยู่แล้วนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้เวลไม่ยาก โอเคนะครับปล่อยมาซะเยอะแล้วมาเดี๋ยวมาลองเรียน skill กันหน่อยทำไมถึงต้องพกตังมาตั้ง 13M นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวพามาดูครับพวก skill 187เนี่ยมันราคาอันนึงนะนี่คือแบบรวมภาษีนะครับก็อยู่ราคา2.6 ล้านเลยนะคุณผู้ชมนะโคตรแพงนะคุณผู้ชมครับแล้วเราต้องใช้ พวก skill ที่ว่า177อีก177ก็ล้านกว่านะครับเนี่ยมันก็เลยต้องพกตังมาเยอะหน่อยนะคุณผู้ชมนะไป เรามาเริ่มเรียนกันดีกว่าลุงจะแนะนำให้อัพ skill แบบข้ามไปก่อนนะครับก็เน้น skill ที่ใช้หลักๆก่อน นะครับของพาวนะเราก็ใส่ของโกงพาวให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวผมขอเปิดของโกงพาวก่อนนี่จะมีหัวกับตุ้มหู ก็คือครบเซตนะครับตามนี้ ของพาวลุงแนะนำเนี่ยให้อัพ skill นี้มาก่อนเลยนะครับลงไปให้ถึง437นะก็ลง อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมก็ลงไปนะครับให้ครบนะ437นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเริ่มไล่ skill กันนะครับลุงจะอัพเน้นผ่านนะก็มาดูว่ามันต้องใช้ skill ไหนบ้างนะครับอัพตามลุงเลยก็ได้นี่ skill นี้ต้องมี skill นี้ skill นี้ต้องมีอันนี้ อ่ะแต้ม skill เรามีเท่าไหร่วะ400กว่านะมาดูซิว่าจะพอไหมแบบไม่ไล่ภารกิจเลยนะ แล้วก็เป็น skill หมุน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 อันนี้ครับ หมุนหมุนแล้วก็ฟันแล้วถีบคลิก slash อันนี้ แล้วก็อันที่1อ่ะโอเคครับไล่ได้เลย skill มันจะเรียงจากซ้ายไปขวาอย่างนี้นะครับสายแต่ละสายนะคุณผู้ชมก็เลือกดู อันนี้ของสปินอันนี้ของพาวอ่ะพาวเริ่มตรงนี้อ่ะโอเคครับ ก็เริ่มเรียนไปนะครับอันนี้ต้องมี skill นี้ขั้น3ครับ ฟัน skill เวล7นะครับต่อไปก็จะเป็น47ไหนวะ47นี่17พาวอันนี้ครับ ต่อไปนะครับข้ามมาก่อนเลยครับเอานี้มาก่อนครับ ขั้น3ก็จะเป็น skill นี่หมุนนะ97ครับ97ต่อไปครับข้ามลงมาอีกครับมันเป็นอันนี้ขั้น2ก็ไป127ได้เลยนะครับ127ปึ๊บ127ก็ข้ามมาครับเป็น skill นี้ขั้น2 167ต่อครับ167พวกนี้ skill ก็ไม่แพงนะเรื่องถึง167นะครับก็มาซื้อได้ แต่ตั้ง skill 177ขึ้นไปเนี่ยแม่งจะราคาสูงครับแต่เราก็มารีวิวให้ดูครับซื้อให้ดูเลยครับนี่ นะครับ1 ล้านกว่าแล้ว ไปขั้น3ต่อไปครับ187จะมาอยู่หน้านี้นะคุณผู้ชมก็ข้ามมาอีกหน้าหนึ่งครับอีก2 ล้าน 5 2 ล้าน 6ไป โอเคครับ หลักๆนะครับเราจะเน้นไปที่ 4-5 skill นี้เต็มนะเพราะว่าเป็น skill หากินของสายดาบเลยนะครับ skill นี้ก็เป็นเฟี้ยงดาบนะครับแล้วก็ skill ทุบ เดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูตอน reset นะครับไปตีเสาให้ดูนะครับว่ารุนแรงและไกลขนาดไหนนะขนาดตัวเราแบบว่าใส่เซ็ต พื้นฐานที่เขาแจกมานะครับตอนเลเวลตันนะเขาจะมีบัตรแจกของ195มาให้ใส่เล่นได้5วันนะครับ หรือคุณมีทุนคุณก็ไปหาซื้อชุดหรือของบวก7นะครับตอนนี้ก็ราคาไม่แพงแล้วนะ มาเล่นกันมันๆแน่นอนครับเซิร์ฟนี้ โอเคอัพ skill ไล่ไปเลยครับมันใช้ status อีกครับ442นะครับก็อัพไป ถ้าเราไว้ข้างบนนะมันจะลงล่างปะ โอเคเดี๋ยวขอไว้ข้างบนแล้วกันจะได้เห็นตัวเลขหน่อยไม่งั้นมันจะอยู่ข้างล่างนะ อันนี้ใช้442ครับเห็นไหมโอเค ตรงนี้แล้วกัน442อัพไปครับ447ครับ ปึ๊บ452 457 462ครับ เอาเลย467 472ค่าสุดยอดนะครับจะใช้ค่าพาวอยู่ทั้งหมดนะครับ477นะซึ่งลุงจะยังไม่อัพขั้นสุดยอดนะเดี๋ยวเรากักไว้หาดาบโกงพาวก่อนนะก็ต้องไปหามาอัพภายในวันนี้นะคุณผู้ชมนะก็เหลือแต้ม skill ไว้อัพให้เขาด้วย โอเคต่อไปครับเราก็จะมาไล่อัพ skill อื่นๆต่อครับ skill level 177ครับปาดาบนะอันนี้ก็อัพขั้นสุดยอดไปเลย นะครับก็ดูเอาอันนี้ใช้ค่าพาวอยู่ที่454ครับกดไปอันนี้ก็ skill ฟาดนะทุบไปเลยครับแรงๆอันเนี้ย ขั้นสุดยอดจะใช้ status อยู่ที่432ค่าพาวครับ ต่อไปนะครับลุงก็จะเอา skill พวกนี้มาด้วยติดที่ติดมานะ47อันนี้ก็ต้องเปิด skill นี้ขั้น3โอเคครับ ก็อีก2 skill ครับลูกแก้ว14กับ15ไหนวะ47นี่ไง47ปึ๊บ47เสร็จปึ๊บ57เอาไปด้วยครับ2 skill นี้ เผื่อไว้ใช้ตัด อันนี้ใช้พาวอยู่ที่407นะโอเค อันนี้หมุนตบอันนี้ก็แรงอยู่นะผมเห็นเขาใช้กันอยู่ อันนี้ขั้นสุดยอดอยู่ที่385ครับโอเคหลักๆนะครับก็มีอยู่แค่4 skill 5 skill นี้นะที่ใช้ของสายพาวนะครับที่ chain กันบ่อยๆต่อไปนะครับก็จะเป็น buff นะครับของพาวอันนี้ขาดไม่ได้นะครับถ้าไม่มีนี่ตีเบาแน่ๆ ต้องเอามาด้วยนะครับเป็น buff ดาบนะดาบพาวอัพไปขั้นสุดยอดครับ มันต้องอัพคู่ๆกันไปนะ2 skill นี้ มันจะไล่กัน ซึ่งขั้นสุดยอดเนี่ยใช้พาวอยู่ที่155นะครับได้ Attack เพิ่มมาอีก22โคตรแรงครับ 22% นะของ damage ตัวเนี้ย โอเคอัพไปปึ๊บ เรียบร้อยครับของสายพาวต่อไปครับเราจะไปเสริมความเหนียวด้วยสาย DEX แล้วก็ skill ตัดของ DEX มาดูกันนะครับว่า DEX ลุงจะเอา skill นี้นะครับมันต้องใช้ค่า DEX อยู่ที่445ก็ไปหาชุดโกง DEX นะอันนี้ก็เรามีแล้วนะครับที่มันใส่โกง DEX มันจะได้ทั้งเซตมันจะได้ค่า DEX อยู่ที่20นะครับ แล้วก็ของโกง DEX ที่เราซื้อไว้นี่ หัวนะครับกับหู ใส่ไป2ชิ้นนะครับนี่ขนาดไม่ได้อัพ DEX เลยนะ DEX ก็ข้างหน้าทั้ง200นะคุณผู้ชมนะเยอะจัด ไปครับเราก็ลง DEX ไปอีกครับให้ได้อัพ skill นี้ขั้นสุดยอดนะก็ลงไป445ครับลงไปเลยครับ status 445อ่ะก็ลง DEX ไปครับให้ได้เปิด skill ขั้น1นะครับก็อยู่ที่445 DEX นะครับก็อัพ skill นี้ไป มาเรามาเริ่มไล่ skill กันครับมันต้องมี skill ไหนบ้างนะลุงก็จะเน้นข้ามอย่างเดียวนะครับเอา skill แค่3 skill นี้เอาไว้ตัดเท่านั้นนะ อันนี้จะใช้เป็นแทงระเบิด2ทีสีแดงอันนี้ตุ้มๆแล้วก็แทงระเบิด1ที แล้วก็จะไปเป็น6 7นะครับดาบฟัน แล้วก็ข้ามมาเป็น skill 1เลยอ่ะโอเค เราก็ไล่ไปครับตั้งแต่ skill แรกเลย กดไป ต่อไปครับ อันนี้ขั้น4โอเค ต่อไปลำดับที่7 6 7อันนี้ครับ ขั้น2ต่อไปลำดับที่9ครับ ที่9 87อันนี้เนาะใช่กดไปดิ อันนี้ขั้น2ปึ๊บต่อไปครับเป็น skill 107นะครับลำดับที่11ครับ เรียนไป อ้าวอันไหนต่อวะอ๋อโอเคอันนี้ครับขั้น2จากนั้นมันจะโยกข้ามมาได้เลยนะมาเป็น skill ที่167เลยนะครับข้ามไปเลยยาวๆ อ้าวหาย 57 167นี่ไงใช้ไป ปึ๊บ ขั้น2ต่อไปครับก็จะเป็น177กับ187แล้วนะครับเราก็ซื้อไปครับ177เรียนไป ขั้น2ต่อไป187นะครับ ไหนว่า187นี่ไงอันนี้ครับ Assassin อ่ะโอเคครับก็เริ่มเหมือนเดิมนะครับก็ไล่อัพ skill ไปเรื่อยๆทีละขั้นทีละขั้นนะแล้วก็เหลือไว้5นะครับเพราะว่าเราจะต้องไปหา ดาบที่มันโกงค่า DEX นะครับ เพื่อจะมาใส่โกงนะ อัพไปครับ อ่ะก็ skill นี้นะครับคุณผู้ชมครับมันก็จะใช้ค่า DEX อยู่ที่485นะครับ ค่า DEX นะก็เดี๋ยวไปหาของโกงมาเพิ่มนะครับระหว่างนี้ก็อัพ skill อื่นรอไปก่อน ไป177เต็มครับ อยู่ใช้ DEX อยู่ที่462ต่อไปครับ skill 167แทงรัวๆ ก็ DEX อยู่ที่443ก็มีประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะครับของสายดาบ อันนี้เดี๋ยวติดไปด้วยนะครับเป็น skill ติดตัวของสายดาบนะลุงก็ไม่แน่ใจว่ามันบวก damage หรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็นติดตัวแต้มเหลือก็อัพไปนะครับอัพไปเลยนี่ มันบอกว่าบวก attack บวกหรือเปล่าบวกขึ้นนะ นี่เราใส่มีดอยู่นะมันก็ยังถือว่าบวกนะ เห็นปะ ควรอัพนะครับได้ attack 20อุ้ยมันบวก2ฝั่งแล้วนี่หว่านะครับเมื่อใช้กับดาบ โจมตีรุนแรงขึ้นดาบและมีด น่าเขาน่าจะปรับไปแล้วแหละน่าจะใช้ได้ ต่อไปครับ skill sprint นะครับก็เอา buff ติดตัวไปหน่อยนะก็จะมี buff level 7นะซึ่งสามารถเรียนได้เลยนะครับค่าปริ้นเราเหลือๆอยู่แล้ว ไหนวะ sprint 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 อยู่ตรงกลาง อันนี้ครับ buff ป้องกันของ sprint นะครับ อัพไปเลยขั้นสุดยอด โอเค defense 10% ต่อไปครับมันเหลืออยู่แล้วนะเอา skill ติดตัวของ buff ไปอีกนะครับ buff แดงของดาบนะครับแต่บางทีเขาก็จะบอกว่าไม่ต้อง buff นี้แล้วกันมัน buff ล้น buff ล้นเคยได้ยินไหม เนี่ย buff เนี่ยแต่ไม่เป็นไรเราอัพไปครับเผื่อได้ใช้ อัพไปเลยครับ นี่มันจะได้พอดีนะครับมันจะเต็มพอดีปึ๊บ แล้วก็ถ้าจะเอา skill นี้ใส่ของโกงก็ยังโกงไม่ได้นะไม่ได้หรอกได้แค่นี้แหละ นะครับของ sprint ก็จะมีอยู่แค่2 buff หลักๆนี้นะครับที่ใช้ ต่อไปลุงจะพาไปเรียนอื่นๆกันต่ออื่นๆก็มาหน้าแรกครับ ซื้อไปครับ skill หมัด แล้วก็ skill หัวใจไล่ไป อันนี้ไม่เอานะครับลก ไททัน อันนี้ก็ไม่เอา ต่อไป Light Speed รับวิ่ง Titan Force ลูกต่อไป แล้วก็ skill สะบัดนะครับ แล้วก็ skill นี้จะเป็น skill กระโดดนะ โดดชมพู ป้องกัน ใช่ปะวะ ใช่ดิ ชื่อ skill ถูกไหมอ๋อถูกแล้ว ตาลายนิดหน่อยขอโทษ ต่อไปครับ ลูกแก้วมหาศาลที่3นะครับ อีกล้านหนึ่งนี่เรียนไปนะครับ ทั้งหมดนะ มันก็จะใช้เงินอยู่ประมาณ 10 กว่า M นะครับ ก็เตรียมไว้ประมาณ 10 12M เหลือนะ 12M เหลือ ตอนนี้ M ละประมาณ 40 ถึง 50 บาทนะ ก็ไม่แพงครับ สามารถหาซื้อได้ตามตลาด โอเค อัพ skill ไปครับ ไล่ไป อ่ะ เรียบร้อยครับ ก็สำหรับอาชีพดาบนะ อันนี้ตัวลุงยังไม่ได้ใส่ของจนครบๆนะ เลือดแม่งก็ต้องขึ้นไป 3,175 สำหรับอาชีพดาบแม่งถึกอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่เล่นสายนี้ก็คงจะรู้มาก่อน มันเป็นอาชีพที่ถึกอยู่แล้ว โดยตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ ถึกเลือดเยอะนะครับ แล้วก็ตีแรงนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวลุงลองกดประดับพื้นฐานให้ดูเลยแล้วกันนะ ถ้าจะเล่นจริงๆนะครับ ใส่อะไรบ้าง ก็จะใส่เป็นประดับโจมนะ ลุงขอกดก่อน กล่องโจมตี1กล่องแล้วกัน อยู่ไหนวะเนี่ย มันจะมีเซตประดับ ประดับ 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 นี่เซตโจมนะครับ ก็จะมี3ชิ้น แต่ไม่เป็นไร เราเอาแค่2ชิ้นพอนะครับ ก็ใส่แค่แหวนกับไอ้นี่พอละ แว่นตาไทเทเนียม อันนี้อันนึงครับ ปึ๊บ กับหัว ไหนวะ หัว หูแพท หูแพทก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใส่แค่นี้ โอเค ซื้อมาก่อน จะได้ดูเท่ๆหน่อย ปึ๊บ ปั๊บ อ่ะ นี่ครับ เป็นไง เรียบร้อย ใส่แว่น ไป เดี๋ยวลุงไปลองตีเสาให้ดูนะครับ ว่า skill มันจะรุนแรงขนาดไหน นี่ของเดิมๆนะครับ อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับ เราก็ไปหาของโกงในตลาดนะครับ เจอก็ซื้อมาพอดี ราคาหลักแสนนะ นี่ครับ มันจะเป็นดาบประเภทแบบเนี้ยที่มันโกงค่า DEX ด้วยค่า POW นะ หาไม่ยากนะครับ ในตลาดก็หาซื้อเอา นะครับ แบบลุงจะมาใส่อัพ skill เพิ่มนะ นี่ครับ status เราใส่โกงให้ครบปุ๊บ อันนี้เราใส่ของโกงให้ครบด้วยนะ ของ DEX ก่อน อันนี้หู DEX กับหัว DEX อ่ะ โอเค ก็ไปอัพของ DEX ก่อนครับ นี่ครับ มันจะอัพได้พอดีนะ 485 ครับ ปึ๊บ ครบละ แล้วก็ของ POW นะครับ ก็ใส่ของโกง POW ปึ๊บอัพของพาวไปนี่ครบพอดีตัน2สายนะครับโดยที่ลุงเนี่ยยังไม่ได้ไปทำภารกิจเลยนะตัวเนี้ย ไม่ได้เคลียร์อะไรเลยครับ เราก็สามารถมี skill ตันได้นะครับเพียงแค่คุณไปซื้อประดับแหวนนะต่างๆนะครับแล้วก็พวกของโกงให้ครบนะครับ หามาให้ครบนะเวลาจะรีนี่ก็คือรีครั้งนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคุณผู้ชมนะ แล้ว status ที่เหลือนะครับลุงก็จะแนะนำให้ไปลงค่าเลือดนะครับ STR นะครับตาม สไตล์อยู่แล้วมันก็ต้องลงนะครับที่เหลือไม่รู้จะไปลงอะไรละ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาเล่นหลักๆแค่2สาย skill ครบแล้วก็เลือดหมดเลยนะครับที่เหลือ ก็ถ้าไปทำภารกิจมาอีกนะครับก็จะได้อีกประมาณ60แต้มนะเอามาลงตรงนี้นะครับเลือดก็จะอยู่ประมาณ 3,000 3,400 3,500 นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะครับไปทำของนะครับอันนี้ให้ดูของตัวอย่างก่อนสำหรับใครที่จะเล่นสายนี้นะ ก็แนะนำให้ไปหาดาบพาวครับเป็นดาบเอาไหนวะ เดี๋ยวค้างนี่ครับแนะนำเป็นตัวละครนี้แล้วกัน นะครับภูโตนะครับเป็นดาบ top 1ของเรานะครับ ก็ให้ไปหาพวกชุดนะครับ195มาใส่นะอันนี้เขาของก็สุดจริงคนเนี้ยนะครับเป็นชุด195นะครับบวก7ทั้งตัวนะครับ แล้วก็สังเกตที่ทับครับทับจะเป็น พวกไอของที่มันบวกค่าอัตราโจมตีนะครับอัตราโจมตีอยู่ตรงไหนนี่ครับอยู่ตรงนี้นะครับโจมตีตรงนี้83ของภูโตเนี่ยโจมตีสูงสุดถึง190เลยถ้ายิ่งค่าโจมตีตรงเนี้ยเยอะนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยตีไม่มิดนะ โอกาสมิดจะน้อยนะครับ คือ190เนี่ยแม่งตีโดนทุกดอกครับแล้วดูเลือดครับเลือดแม่ง 3,876 โคตรเยอะครับคุณผู้ชมครับ นะก็คือต้องไปหาของทับนะเซิร์ฟนี้ก็จะมีทับที่หลักๆก็จะเป็นทับถุงมือนะครับถุงมือโจมตี แล้วก็ทับที่เป็นรองเท้าโจมตี แล้วก็จะเป็นปีกหูนะตรงหูนะครับก็เป็นหูโจมตีเหมือนกัน ถ้าเป็น secret อันนี้บวก15เลยแต่ถ้าเกิดเป็นธรรมดาเนี่ยจะบวกแค่10นะก็ไปหาแบบธรรมดาใส่ก็ได้หรือใครไม่มีงบนะครับหาซื้อแบบเยอะๆเนี่ยมันแพงเนาะมันก็หลักพันใช่ปะก็สามารถมาเช่าได้นะครับมันมีประดับเช่าแบบนี้อยู่ ก็คือสามารถมาเนี่ยซื้อตรงนี้อยู่ได้7วันนะครับ เนี่ยก็จะมีพวก เป็นแหวนไฟฟ้านะครับถุงมือเนี่ยอยู่ได้7วันชิ้นละ80บาทนะครับก็สามารถซื้อแค่นี้ก็มีอัตราเทียบเท่าแล้วนะก็ซื้อมาอัตราอัดไปถ้าเกิดใส่ประดับครบๆอัตราก็ประมาณ100 170 160มีแน่ นี่ครับประมาณนี้ ของที่แนะนำในการใส่นะสำหรับสายดาบพาวนะครับ POW DEX ของเรา โอเคนะครับเนี่ยดาบบอสอันนี้สำคัญนะครับไปหาดาบบอสสักบวก6บวก7ลูกบอกเลยว่าตีทีเดียวหลังหักแน่นอนสำหรับสายนี้ มาเดี๋ยวมารีวิว skill กันให้ดูนะครับว่ามี skill ไหนน่าสนใจบ้างสำหรับดาบสาย POW DEX ของเรา
Bitch, like a hot bitch, I lock in, I got this. Radio drop this, hot shit, just watch this. I fucking promise, too lit to not miss. You take the cop this, will you capture it? Or just let it slip? Oh shit, I wanna be him, 'cause my rap is tight. But really, they just give a fuck that I ain't black, I'm white, I'm not anyone else, man, I'm one of a kind. So sit back, relax, and listen one more time. I said I got this, none of this radio pop shit. I drop this, turning back the clock to rock shit. I got this.
อ่ะโอเคครับผู้ชมครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ skill นะครับสำหรับดาบ POW DEX นะผมบอกเลยว่าแรงมหาศาลนะครับขนาดของ item เรายังไม่ได้ใส่ของบวกโจมบวก7นะยังตีแรงขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะ ได้ POW นี่ตีขึ้นหลักหมื่นเลยนะคุณผู้ชมนะก็สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับจะเล่นแนวทางสายดาบ POW DEX นะครับก็สามารถเอาของลุงเนี่ยไปเป็นตัวอย่างในการอัพ skill ได้ นะครับก็เป็นพื้นฐาน ในการเรียน skill เนาะก็เป็นดูเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าจะเล่นอาชีพไหนดี อาชีพนี้นะลุงก็แนะนำนะครับเป็นอาชีพที่น่าสนใจเลยดาบนะครับถึกด้วยแรงด้วยไกลด้วยนะครับครบเครื่องครับตัวนี้เสียนิดเดียวนะครับก็คือจะมีโอกาสที่ ตีมิดนะครับถ้าของเราไม่ถึงนะค่าความโจมตีนะค่าแม่นยำเราไม่ถึงนะครับเราอาจจะมีโอกาสที่ตีมิด แล้วก็ถ้า เราจะไปวิ่งแข่งกับชาวบ้านเนี่ยตัวเรานะครับจะวิ่งช้ากว่าชาวบ้านนะจะคว้าช้ากว่าอาชีพพระกับอาชีพธนูแล้วก็อาชีพไอ้ หมัดนะลองอันนี้ลองไป test มาละเพราะว่ามัน หนักดาบ <laughs> ไม่ใช่นะครับด้วย passive ของมันนั่นแหละด้วยตัวของมันนะมันเป็นอาชีพที่ไม่มี buff อะไรที่บวกวิ่งเร็วมากกว่านี้แหละ นะครับก็มีอยู่แค่นี้แหละนะครับมีแค่ buff วิ่งตัวเองนะครับแต่ว่าข้อดีของมันก็คือจะมี skill ที่ว่าเป็น skill สะบัดนะครับ skill เนี้ย นะครับสะบัดเพิ่มความเร็วในการโจมตีที่มันจะไม่ลด damage นะครับ มันจะได้ความเร็วโจมตีมาแบบ pure ๆเลยคือสามารถสับได้แบบต่อเนื่องแบบรวดเร็วแบบไวๆเลยนะ คุณผู้ชม แต่ข้อเสียของมันก็คือถ้าเกิดเรา buff เนี้ยแล้วเราจะโดนแรงขึ้นครึ่งหนึ่งโดนตีแรงขึ้นก็คือต้องเป็นแบบดับเครื่องชนนะครับในการ buff เข้าไปตี อ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับลุงเฮียบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ